Visual Management อ๋อมี Control ด้วย และเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้น ตามไปดู
ในชุดวิดีโอ Prevent Falling Tool and Equipment นะครับ หรือ Six Prevent Pattern นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีป้ายนะครับ ที่เตือนเราเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ที่มันกำลังจะร่วงหล่นนะครับ ซึ่งภาพป้ายเตือนเหล่านี้ครับ นั่นก็คือตัวอย่างของการควบคุมที่มีชื่อว่า Visual Control Management ครับ จากประสบการณ์ของ IndustriaLike นะครับ ตอนทำงานใหม่ๆนะครับ ก็จะได้ยินคำว่า Visual Control นะครับ จากที่ทำงานไปและศึกษาไปนะครับ การดำเนินการที่สมบูรณ์แบบนะครับ จะต้องมีคำว่า Management เข้ามานะครับ ดังนั้นแล้ว IndustriaLike นะครับ จึงขอนิยามแนวคิดทฤษฎี หรือว่าในการดำเนินการจัดการลักษณะนี้นะครับว่า Visual Control Management นะครับ หรือ VCM ครับผม และ IndustriaLike นะครับ ได้แนะนำนะครับ จากประสบการณ์ในการทำงานนะครับ ออกมาเป็น ห้า หมวดหมู่ของ Visual Control นะครับ Management นะครับ ก็คือ IndustriaLike ไฟว์ Visual นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละตัวกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับ Production ครับ ก็คือจะเป็นพวกการควบคุมการจัดการในเรื่องของการมองเห็นนะครับ ให้เรียนรู้ให้เห็นให้เข้าใจนะครับ ในส่วนของกระบวนการผลิตนะครับผม ต่อมาครับ Quality นะครับ ก็คือในด้านของการควบคุมคุณภาพครับ การประกันคุณภาพด้วยนะฮะ ต่อมาครับ แน่นอนฮะทุกๆการดำเนินการนะครับ จะต้องมี safety first นะครับ หรือว่าการดำเนินการที่เกี่ยวข้องในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเป็นลำดับถัดไปครับผม
อันนะ
ต่อมาฮะ warehouse นะครับ หรือว่าหน่วยของสินค้าคงคลังนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีระบุว่าในการจัดการสินค้าคงคลังนะครับ หรือว่าของที่ไปเก็บใน warehouse เนี่ย มีการดำเนินการเกี่ยวกับ Visual เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ ต่อมาครับ แน่นอนฮะ ทุกการดำเนินการนั้นนะครับ สุดท้ายแล้วจะต้องวัดกันที่ operating หรือว่า operation result นี่เองครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือผลการดำเนินการที่ทางผู้บริหารเนี่ยเขาคอยตรวจสอบอยู่นะครับว่าในแต่ละหน่วยของเวลา เช่น รายเดือน รายไตรมาส รายปีเนี่ย ผลการดำเนินการเป็นอย่างไรนะครับผม เรามาดูกันที่ตัวที่หนึ่งครับ ในส่วนของ production หรือว่าในส่วนของการผลิตนะครับ แน่นอนฮะ หลักๆเนี่ยเขาก็จะมีการระบุเงื่อนไขนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการควบคุมด้วยการมองเห็นเนี่ยหลักๆก็คือ โฟร์ เอ็ม นะครับ โฟร์ เอ็ม ก็คือ Man Machine Material แล้วก็ Method นะครับ ก็คือเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนงานนะครับ เครื่องจักรวัตถุดิบและวิธีการผลิตครับ ยกตัวอย่างนะครับ อ่า อันนี้ warning this machine starts automatically เครื่องจักรนี้จะเริ่มทำงานอย่างอัตโนมัติ อ่า ตัวอย่างนะครับผม ต่อมา แน่นอนครับ ในกรณีที่เครื่องจักรนะครับ มีการซ่อมแซมนะครับ มีการ repair นะครับ หรือเครื่องจักรเนี่ยมีการเสียหาย breakdown เกิดขึ้นเนี่ย ก็จะมีสัญลักษณ์ป้ายเตือนต่างๆนะครับ บ่งชี้ให้เราเห็นเข้าใจอย่างชัดเจนครับ ตัวที่สองครับ นั่นก็คือ quality นะครับ หรือว่าในด้านการควบคุมคุณภาพ การประกันคุณภาพนะครับ หลักๆแล้วนะครับ งานที่ผลิตออกมาจากฝ่ายผลิตเนี่ย ก็จะมีของดีกับของเสียนะครับ ในส่วนของของดีครับ ก็จะเป็นงานที่มันโอเคนั่นเองฮะ ซึ่งโอเคเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยได้ลงเรื่อง detail ตรงส่วนนี้สักเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่างานดีนะครับ แน่นอนครับ มันก็ขายได้นะครับ แต่ในกรณีที่มีงานไม่ดีแหละครับทำไงฮะ เอ็น จี เอ็น จี ในที่นี้ก็คือ no go no go คืออะไรครับ
No no ขายไม่ได้ฮะ ไม่ผ่านคุณภาพ
แน่นอนครับ no go ก็คืองานที่มันขายต่อ หรือว่าดำเนินการสู่กระบวนการถัดไปเนี่ยไม่ได้นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ในด้านการควบคุมคุณภาพ ด้านการประกันคุณภาพนะครับ ถ้าในกรณีที่องค์กรนะครับ มีการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับระบบมาตรฐานนะครับ ไอ เอส โอ นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการด้านคุณภาพตัวนี้นะครับ เขาก็จะออกเอกสารที่เรียกว่า Non-conformance Report นะครับ บางองค์กรจะเรียกว่า Non-conforming Report ก็ไม่มีปัญหาครับ เราจะเรียกย่อๆว่า เอ็น ซี อาร์ นะครับ ซึ่ง เอ็น ซี อาร์ เนี่ยก็จะใช้ในการ issue หรือว่าออกเอกสารตัวนี้ในกรณีที่ฝ่ายตรวจสอบคุณภาพนะครับ หรือว่าหน่วยงานแต่ละหน่วยงานมีการดำเนินการที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดในด้านระบบบริหารจัดการคุณภาพนั่นเองครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ทีมงานเนี่ยก็ต้องหาข้อมูลนะครับ ดูว่าจะมีการแก้ไขชั่วคราวอย่างไรนะครับ อาจจะ rework ไหม เอาไปทำใหม่ ผ่านกระบวนการใหม่ ซ่อมแซมไหม หรือว่าจะอนุมัตินะครับ ขอพิจารณาอนุมัติใช้เฉพาะล็อตนะครับ หรือว่าจะทำการทิ้งบทอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็คือเป็นการดำเนินการคร่าวๆในส่วนของ Non-Conformance Report หรือ เอ็น ซี อาร์ ครับ ตัวที่สามครับ นั่นก็คือ Safety First นะครับ หรือว่าการดำเนินการที่มันเกี่ยวข้องกับด้านความปลอดภัยครับ Visual เหล่านี้เป็นยังไงฮะ แน่นอนครับ เราก็จะพบกับป้ายเตือนต่างๆครับ warning คำเตือน caution คำเตือนอันตรายนะอ่า first aid box นะครับ ก็เป็นพวกอุปกรณ์รักษาการแพทย์นะครับ เยียวยาในเบื้องต้นนะ ประมาณนี้นะครับ
อันนะ
ดังนั้นบุคลากรที่ทำงานทางด้านนี้นะครับ เมื่อลงพื้นที่เนี่ยเขาก็จะมีป้ายสีฟ้านะครับ พื้นสีฟ้า แล้วก็ลายเส้นนะ ตัวหนังสืออะไรพวกนี้ เป็นสัญลักษณ์อะไรพวกนี้นะครับ สีขาวเนี่ย เพื่อระบุให้คนที่ดำเนินการเกี่ยวกับบริเวณนี้นะครับ เช่น ให้ใส่หูฟังนะป้องกันเสียงดัง ใส่รองเท้า ใส่หน้ากากป้องกันสารเคมี ใส่ถุงมือ ใส่หมวก ใส่แว่นตานะครับ เพราะว่าในการทำงานเหล่านี้บางทีมันมีรังสีนะ radiation นะ มียาพิษ poison นะ สารเคมีชีวภาพนะครับ high voltage นะครับ กระแสไฟฟ้าแรงดันสูง ไฟฟ้าสูง อะไรประมาณนี้นะครับ รวมถึง corrosive นะครับ การกัดกร่อนนะครับ เป็นต้นนะครับผม ถัดมาครับตัวที่ สี่ นั่นก็คือ warehouse นะครับ ในส่วนของ warehouse นะครับ หรือ store นะครับ ที่ในแต่ละส่วนของอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยเขานิยามชื่อนะครับตามเนี้ยหลักๆเขาก็จะดำเนินการดังนี้ครับ ในกรณีที่นะมีตัว I R I นี่คืออะไรครับ I ที่เข้ามาตัวนี้นะครับ ก็คือ inventory ครับ inventory นี้ก็คือสินค้าคงคลังนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าใน warehouse ดำเนินการอย่างไรบ้างนะ หลักๆนะครับเขาจะมีการ identify นะครับ storage area หรือว่าพื้นที่ในการจัดเก็บคงคลังสินค้าเหล่านั้นครับ เขาก็จะมีการดำเนินการจัดเก็บโดยอาจจะจำแนกตาม product category นะครับ หรือว่าประเภทหมวดหมู่ของสินค้าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นนะครับ อาจจะมีการจำแนกตามเกรดนะครับ เกรด A เกรด B เกรด C นะครับ อยู่ตรงโซนไหน หมวดไหนอะไรไง ก็จัดเก็บจำแนกตามพื้นที่ identify บ่งชี้อย่างชัดเจนครับ
Very good.
รวมถึงบางที่นะครับอาจจะมีการจำแนกนะครับ จัดเก็บสินค้าคงคลังนะครับ ตามจุดต่างๆเนี่ยตามฟังก์ชัน หรือว่าหน้าที่การใช้งานการปฏิบัติการของมันนะครับ รวมถึงเงื่อนไขอื่นๆนะครับ แล้วแต่ในแต่ละองค์กรจะดำเนินการจัดการจัดเก็บนะครับ ต่อมาครับนั่นก็คือ การบ่งชี้นะครับในเรื่องของ material quantity นะครับ คิว ที วาย ในที่นี้คือสัญลักษณ์ย่อของ quantity นะครับโอเค และ material quantity ในที่นี้นั้นก็คือ inventory level หรือว่าระดับสินค้าคงคลังครับ ซึ่งเราอาจจะได้ยินคำว่า inventory level เนี่ยบ่อยครั้งในชุดวิดีโอลำดับถัดไปนะครับ ก็โปรดติดตามนะครับผม
IndustriaLike จัดไปครับผม
หลักๆในเรื่องของระดับสินค้าคงคลังนะครับ เขาจะมีการระบุว่าบริเวณนี้นะครับ max min เป็นยังไงนะครับ ปริมาณมากสุดที่จะให้จัดเก็บเป็นอย่างไร ปริมาณน้อยสุดที่จะให้จัดเก็บเป็นอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือ withdraw ก็คือการเบิกถอนนะเป็นยังไง เบิกถอนได้ต้องแบบว่านำไปใช้เนี่ยทีละกี่ชิ้นกี่หน่วยกี่ unit นะครับ ดังนั้นในท้ายที่สุดแล้วนะครับเขาจะมีการ balance นะครับ ซึ่งการ balance ตัวนี้ก็คือจะเป็นการ balance ปริมาณนะครับ บางองค์กรก็อาจจะวัดเป็นชิ้นนะครับ บางองค์กรก็อาจจะวัดเป็นกิโลกรัมนะครับ หรือเป็นตันแล้วแต่นะครับ ในกรณีนี้นะครับ warehouse เนี่ยเขาก็จะมีการระบุเป็นป้ายบ่งชี้ ซึ่งเราอาจจะเรียกว่า stock card นะครับในการ control นะครับ ระดับสินค้าคงคลังนั่นเองครับผม นอกจากนี้นะครับเราอาจจะมีสัญลักษณ์นะครับที่เราพบเจอในระหว่างการดำเนินการการทำงานที่เกี่ยวข้องกับ warehouse นะครับ นั่นก็คือ forklift trucks นะครับ ก็คือบริเวณพื้นที่เหล่านี้ครับจะมีรถ forklift ไปมานะครับ คอยตักนะครับ โหลดงานขึ้นลงนะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยอาจจะพบสัญลักษณ์นี้นะครับในบริเวณพื้นที่การทำงานดังกล่าวครับผม และตัวที่ ห้า ตัวสุดท้ายก็คือ Operation Results นะครับมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ในการวัดผลการดำเนินการขององค์กรนะครับ สิ่งที่เขาจะนิยมใช้กันนะครับ นั่นก็คือ การวิเคราะห์ในเชิงกราฟเชิงตัวเลขนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำกราฟออกมาเนี่ย เราจะเห็นแนวโน้มนะครับ เห็นกราฟแท่ง เห็นกราฟ pie chart แผนภูมิวงกลมนะครับ รวมถึงกราฟต่างๆ กราฟเหล่านี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยเห็นและเข้าใจง่าย พอเข้าใจง่ายก็นำไปคิดต่อได้ง่าย คิดต่อในที่นี้คือคิดอะไรครับ คิดในการดำเนินการว่าจะหาวิธีการไหนนะครับ เทคนิคอะไร กลยุทธ์อะไรในการดำเนินการบริหารจัดการองค์กร ในหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นไปตาม เค พี ไอ หรือว่าตัวชี้วัดการดำเนินการขององค์กรนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับผู้บริหารนะครับก็จะชอบดูข้อมูลเหล่านี้นะครับในเชิงสรุปนั่นเองครับ เพราะว่าท่านเนี่ยจะเข้าใจง่าย
ว้าว
ในกรณีนะครับที่มีผู้บริหารสอบถามนะครับ
IndustriaLike ผลประกอบการไตรมาสนี้เป็นอย่างไรบ้างอะ เล่าให้ผมฟังหน่อยสิ
โอ้โห บอส loss ไปเป็นล้านเลยครับ IndustriaLike เริ่มชักจะหวั่นใจแล้ว
กดไลค์ กดแชร์และ Subscribe กันด้วยนะครับผม ครับฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ IndustriaLike นะครับ ในการผลิตวิดีโอคอนเทนต์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนางานทางด้านอุตสาหกรรม รวมถึงทริคเทคนิคต่างๆ ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในงานของท่านนะครับ IndustriaLike ให้อุตสาหกรรมเป็นเรื่องง่าย